เพลิดเพลินกับการเชื่อมต่อไร้สายที่รวดเร็วและสะดวกสบายกับ Comfast ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi สำหรับ PC และ Bluetooth รุ่น CF727B เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ของคุณกับอินเทอร์เน็ตและอุปกรณ์ Bluetooth ได้ง่ายๆด้วยอุปกรณ์เดียว รายละเอียดสินค้าและคุณสมบัติ CF727B Dual Band การเชื่อมต่อ 11AC 5.8G และ 11N 2.4G ให้คุณเลือกใช้งานได้ตามความต้องการ ความเร็วไร้สายสูง ความเร็วไร้สายสูงถึง 867 เมกะบิต per sec ที่ย่านความถี่ 5.8 กิกะเฮิรตซ์หรือ 400 เมกะบิต per sec ที่ย่านความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์ ฟังก์ชันสร้างฮอตสปอต Wi-Fi สามารถช่วยคอมพิวเตอร์ของคุณสร้างฮอตสปอต Wi-Fi ได้ ขนาดเล็กและพกพาสะดวก ขนาดเล็กและแบบพกพาเพื่อความสะดวกในการใช้งาน เสาอากาศในตัว เสาอากาศ 2dBi ในตัว ชิปเซ็ตคุณภาพ ชิปเซ็ต RTL 8822BU พร้อมชิปเซ็ต RTL 8822BU Bluetooth และ Wi-Fi 2 in 1 Bluetooth 4.2 และ Wi-Fi รวมอยู่ในอะแดปเตอร์เดียว ฟังก์ชัน Soft AP รองรับการทำงานแบบ Soft AP รองรับหลายระบบปฏิบัติการ เช่น Windows 7 8.1 10 แบบ 32 บิต และ 64 บิต Mac 10.6 ถึง Mac 10.15 หมายเหตุ ไดรเวอร์ Bluetooth ไม่รองรับ Windows XP Vista Mac คุณสมบัติเพิ่มเติม ไม่จำเป็นต้องซื้ออะแดปเตอร์ BT เพิ่มเติม CF727B รองรับปลั๊ก BT 4.2 ในแล็ปท็อปหรือเดสก์ท็อป มีฟังก์ชัน BT สำหรับอุปกรณ์ต่างๆ รองรับการถ่ายโอนข้อมูลผ่าน Wi-Fi เดสก์ท็อปสามารถถ่ายโอนบนโทรศัพท์มือถือและ PC ที่รองรับ Wi-Fi และ terminal อื่นๆ เพื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของคุณเร็วและเสถียรด้วย Comfast ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi และ Bluetooth รุ่น CF727B ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในบ้านหรือพกพาไปที่ไหน คุณก็สามารถเพลิดเพลินกับการเชื่อมต่อที่ง่ายและสะดวกได้ทุกที่ทุกเวลา สั่งซื้อวันนี้เพื่อประสบการณ์การใช้งานที่ยอดเยี่ยม
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ QR Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ